เฮ้ยปูหนีบกูก็ไม่ตายแล้วกูจะกลัวทำไมแค่ปูมันมาเนี่ย
เอ้ยอาปูหนีบมึงก็ไม่ตายอาปูหนีบมึงก็ไม่ตายกูจะส่งมึงไปให้หินหนีบ
หีบหนิน
เฮ้ย
หี
โอ้ยเอาสั่นๆก็พอ เฮ้ย มึงหินสั่นๆก็ได้ไม่ต้องหินคอ
กูก็ไม่ตาย เอาหินนี่กูก็ไม่ตายกูจะกลัวทำไมแค่หินมันมาหนีบอ้าว
หินหนีบมึงก็ไม่ตายเอาหินหนีบมึงก็ไม่ตายกูจะจับไปให้ตะเกียบมันคีบ
จะเกือบเคลือบ
ตะเกียบคีบ
จะแก็บแคบ
ตะเกียบคีบ
ตะขอบครอบ
ตะเกียบคีบ
ตะเกียบตะเกียบเกียบเกียบ
ตะครอบกรอบ
ตะเกียบกออีกีกีบอเกียบ โรงเรียนสุขาก็สอนกูมา
ตายมึงตาย
ตะเกียบขี้แบบกูก็ไม่ตายเฮ้ยตะเกียบขี้กูก็ไม่ตายนะกูจะกลัวทำไมแค่ตะเกียบมันมาคีบ
คีบมึงก็ไม่ตาย
ไม่ตาย
ตะเกียบคีบมึงก็ไม่ตายถ้ากูจะเปลี่ยนแผนใหม่เอากะหรี่หนีบ
โอ้โห
กะหรี่สวนรักด้วย
ไอ้ปากปอก
เขาไม่เรียกกะหรี่หรอกมึงรู้ไหมเขาเรียกอะไร
อะไร
ลูกสาวร้านทอง
เฮ้ยฝั่งนี้ก็มี
เขาเรียกลูกสาวร้านทอง
เหมือนมึงเคยมาเที่ยวด้วยไอ้เทาไง
ไม่เคยหรอกกูรอตี 3 ตี 4
ลีนี
กะหรี่
อย่าใคร
ไม่อยากเดี๋ยวกะหรี่ไปเลย
เกรงใจคนแก่ที่นั่งเคี้ยวหมากมั่ง
มันเกี่ยวอะไรกับกะหรี่อะไรเนี่ย
เขาเป็นเยาวชนอยู่
เยาวชนเทาเนี่ย กะหรี่
ลีนี
กะหรี่ ไอ้กะหรี่
กะหรี่นี่มากูชอบใจเฮ้ยกะหรี่นี่มากูยังชอบใจหามาให้ไวๆเดี๋ยวให้550
กะหรี่หนีบมึงชอบใจ กะหรี่หนีบมันชอบใจระวังหนองในมึงจะไหลปิ๊บปิ๊บยากจริงๆทะลุยีลิงที
เฮ้ยกูไม่ผลักกูเลย
เฮ้ย
เอามาเลย
มึงตายแม่งงงอีกกูวนนี่แหละมึงตาย